ลู่เจิงถึงตระหนักตระกูลฉินเป็นหนึ่งในสี่ตระกูลใหญ่เมืองกูโจปกติไม่ใช่คนเล็กๆอย่างเขาจะเกาะได้ถ้ามีรากวิญญาณ9ชั้นยังพอว่าไม่มีในสายตาพวกเขาไม่ใช่สิ่งใดทันใดกลัวจนไม่กล้าพูดหลบหลังหวังอิงเฟิงฉินฉางเซิงโกรธภายใน3 วันเธอหาเงินคืนฉันไม่งั้นอย่าหาว่าฉันไม่ไว้หน้าเขาสั่นตัวระเบิดพลังสร้างฐานชั้นหนึ่งข่มขวัญคนตระกูลหลิวจนหวาดกลัวตระกูลหลิวแค่ตระกูลกลางทนโทสะตระกูลฉินได้ยังไงลู่เจิงยิ่งต้านไม่ได้ถ้าไม่มีคนปกป้องฉินฉางเซิงฆ่าเขาแน่พาเขาไปหลิวเจิ้งเหยียนโกรธจ้องลู่เจิงเจ้าตัวสวยไสหัวไปตระกูลหลิวไม่มีหมาป่าเนรคุณเขาโกรธหนักไม่แค่ลู่เจิงไม่ช่วยให้พุ่งสู่ฟ้ากลับเสียหน้าทั้งเมืองกลายเป็นตัวตลกตอนนี้แบกหนี้300,000มหาศาลหวังอิงเฟิงปกป้องลูกด่วนโวยวายแซ่หลิวถ้าเธอกล้าขับลูกฉันขับฉันไปด้วยเขานอนกลิ้งเตะพื้นร้องไห้ หลิวเจิ้งเหยียนเห็นโวยวายทำอะไรไม่ได้บอกเธออยากให้ตระกูลหลิวแบกหนี้นั่น300,000ตำลึงเงินอยากให้ทั้งตระกูลกินลมตะวันตกเฉียงเหนือหวังอิงเฟิงยอมจำนนแต่ยังอยากปกป้องหลานบอกไม่โทษเจิงเอ๋อได้โทษฟางเฉิงใช่ถ้าฟางเฉิงไม่ข้างลู่เจิงนำโชคร้ายมาเจิงเอ๋อจะเข้าใจผิดว่ารากวิญญาณ9ชั้นได้ไงได้ยินคำพูดปั่นป่วนหลิวเจิ้งเหยียนโกรธแม้ไม่ชอบฟางเฉิงก็รู้สึกฟางเฉิงถูกใส่ร้ายอดพูดความยุติธรรมไม่ได้ไม่ว่ายังไงเรื่องนี้ลู่เจิงหามาเองนี่ลู่เจิงจ่ายเองหวังอิงเฟิงเห็นโวยวายไร้ผลระบายโทสะใส่ฟางเฉิงทำไมเมื่อกี้ไม่ยอมลู่เจิงถ้ายอมไม่มีเรื่องมากมายหลิวยูเสวียโกรธบอกป้าสวีพูดแบบนี้เกินไปชัดว่าลู่เจิงรังแกเสี่ยวเฉิงตอนนี้กลับโทษเขาเห็นเด็กคนนี้ขัดปากหวังอิงเฟิงยิ่งโกรธตะโกนต่อต้านเหรอดีดีดีสองคนนี้คิดเป็นสามีภรรยาร่วมกันรังแกฉันฉันบอกเธอดวงยังไม่ถึงขั้นฟางเฉิง3 วันหาของมั่นมาให้ฉันถ้าฉันไม่พอใจงานแต่งนี้อย่าฝันได้ยินหลิวยูเสวียหน้าซีดหวังอิงเฟิงโกรธฟางเฉิงเงินเล็กน้อยที่ให้ฟางเฉิงผ่านไม่ได้แน่เขากัดปากแดงจะยอมอ่อนขอโทษ แต่ฟางเฉิงจับมือห้ามเขาอีกมือถือปากกาเขียนไม่เกรงถ้าของมั่นทำให้เธอพอใจจากนี้ปิดปากเหม็นเขาทนหวังอิงเฟิงนานตามใจลู่เจิงแล้วแต่ยังรังแกหลิวยูเสวียครั้งนี้ไม่ให้โอกาสชี้หน้าวิวาทงานแต่งหวังอิงเฟิงโกรธตาดุตะโกนดีกล้าถ้าให้ของมั่นที่ฉันพอใจได้เรื่องสองคนฉันไม่ยุ่งแต่จำไว้ว่าต้องทำให้ฉันพอใจเข้าใจไหมฟางเฉิงเขียนเย็นรอปิดปาก หวังอิงเฟิงกำหมัดกัดฟัน ดีฉันรอหน้าเข้มวิ่งกลับห้องหลิวเจิ้งเหยียนมองฟางเฉิง อดทึ่งไม่ได้เธอมีกระดูกหน่อยเห็นเขาปกป้องหลิวยูเสวียอย่างเด็ดเดี่ยวในฐานะพ่อเขาดีใจแต่ฟางเฉิงจะหาของมั่นให้หวังอิงเฟิงพอใจใน3 วันกลัวไม่ง่าย เขาคิดลับจะช่วยฟางเฉิงกับหลิวยูเสวียไหมทุกคนแยกย้ายหลิวยูเสวียกังวลตามฟางเฉิงกลับห้องเขากังวลเสี่ยวเฉิงเมื่อกี้เธอไม่ควรรับปากเธอรู้ไหมหวังอิงเฟิงต้องการของมั่นที่พอใจและให้เวลาแค่3 วันรอบๆไม่มีคนฟางเฉิงยิ้มเธอรู้ฉันจะไม่รู้ได้ไงเขาแค่อยากได้เงินก้อนไปเช็ดก้นหลานรักถ้าของมั่นเกิน300,000 ตำลึงแม้เขาไม่อยากให้เราอยู่ด้วยกันเพื่อลู่เจิงเขาจะยอมหลิวยูเสวียโกรธทุบอกฟางเฉิงบอกรู้แล้วยังรับปากนั่น300,000 ตำลึงเงินเธอจะไปหาที่ไหนปล้นเงินกงไหมฟางเฉิงยักไหล่พูดเบา เงินกงยังไม่เท่าฉันเขาสัญญาจะแต่งหลิวยูเสวียอย่างยิ่งใหญ่แม้หวังอิงเฟิงไม่ขอของมั่นแพงฟางเฉิงก็เตรียมของมั่นหนัก กลางคืน พาหลิวยูเสวียกลับฟางเฉิงเริ่มกลั่นน้ำฝึกพลังมีประสบการณ์วันเขากลั่นคล่องตอนเช้าหน้าเขามีน้ำฝึกพลังชั้นดี40 ขวดและน้ำฝึกพลังชั้นยอด20 ขวดชั้นยอด ประสิทธิภาพน้ำฝึกพลังชั้นยอดดีกว่าวานนี้ขายน้ำฝึกพลังชั้นดีให้ตระกูลเฉินได้400,000 ตำลึงเงินบวกกับก่อนหน้า500,000รวม900,000 ตำลึงเงินก้อนโตเขาจะไปตระกูลเฉินหลิวยูเสวียเดินมายิ้มเสี่ยวเฉิงเฉินซือหลินเชิญฉันไปบ้านเขาให้พาเธอไปด้วย อ้าวเฉินซือหลิน ตระกูลเฉินเห็นเขาสงสัยหลิวยูเสวียบอกฉันกับเขาเป็นเพื่อนสนิทคบกันมานานของมั่นครั้งนี้ฉันขอให้เขาช่วยถ้าไม่ใช่เรื่องใหญ่เกี่ยวกับงานแต่งเขาไม่อยากขอใครตอนนี้ขอเฉินซือหลินเดี๋ยวเจอเขาเธอต้องทำตัวดีรู้ไหมบางทีเขาคือความหวังเดียวของเราทำตัวดีแค่กลั่นน้ำฝึกพลังชั้นดีเพิ่มไหมฟางเฉิงลูบจมูกตามหลิวยูเสวียไปตระกูลเฉินอย่างจนปัญญารู้สึกถึงน้ำฝึกพลังหนักในอกฟางเฉิง ไปเยี่ยมแบบนี้ไม่ได้ขายน้ำฝึกพลังให้ตระกูลเฉินก่อนใกล้ถึงประตูตระกูลเฉินฟางเฉิงบอกยูเสวียเธอรอฉันที่นี่ฉันไปซื้อของหวานเดี๋ยวไปหลิวยูเสวียนิ่งนึกได้ฟางเฉิงไปตระกูลเฉินครั้งแรกควรพาของขวัญไปเธอคิดรอบคอบ รีบไปรีบกลับเฉินซือหลินยุ่งว่างยากที่จะนัดเราห้ามเสียเวลาเขาฟางเฉิงพยักหน้าหายเข้าไปในฝูงชนขณะหลิวยูเสวียไม่ทันเห็นเขาเลี้ยวเข้าซอย เปลี่ยนชุดมาประตูตระกูลเฉินเจ้าของร้านเจินเป่ากัวรอหลิวยูเสวียเห็นนักวิญญาณตกใจท่านมาทำไมเช้า เมื่อคืนถึงวันนี้คนเร่งตระกูลเฉินขายน้ำฝึกพลังชั้นดีนับไม่ถ้วนบางคนให้ราคา2 เท่าเพื่อแย่งน้ำฝึกพลังชั้นดี1 ขวดแต่เฉิน ซือหลินกังวลว่านักวิญญาณท่านนี้อาจไม่ให้น้ำฝึกพลังชั้นดีเพียงพอวันนี้เลยไม่รับปากไม่นึกว่านักวิญญาณท่านนี้ขยันคืนเดียวส่งน้ำฝึกพลังชั้นดีตามสัญญาท่านเข้าไป ฉันพาท่านไปหาคุณหนู ลานหลังตระกูลเฉิน เฉินซื่อหลินรำดาบในลาน ระงับอารมณ์ร้อน คิดทั้งคืน เขาตัดสินใจไม่ได้ จะยอมถวายตัวให้ท่านที่หมายปองเขาหนึ่งคืออายุสองคือเขาไม่แน่ว่าจะทำตามสัญญาเลี้ยงนักวิญญาณสิทธิ์คุณหนูท่านมาส่งน้ำฝึกพลัง เจ้าของร้านขัดการรำดาบเบา ฮ่าฮ่าเฉินซื่อหลินตกใจ หันไปเห็นชายในชุดกว้าง ห่อแน่นนักวิญญาณลึกลับ ใจดีใจ ดีใจที่เขาไว้คำสัญญา มาส่งน้ำฝึกพลังชั้นดีแต่เช้า อารมณ์สับสน สับสนที่เขา ยังคิดไม่ตกว่าจะยอมตามคำใบ้ คิด เขาบีบคริสตัลมองลับในแขน ตั้งสติวางดาบวิ่งมา ใบหน้าหลังออกกำลังแดง เหงื่อไหลตามคางเนียน กลิ้งลงหน้าอก ชุดรำเปียกแนบตัว รูปร่างโค้งงามน่าดึงดูด เฉินเฉิงมองนาน รีบถอนสายตา วางน้ำฝึกพลังชั้นดี40 ขวดบนโต๊ะ อยู่นี่หมด เฉินซือหลินตื่นเต้น เพราะเขาสังเกตสายตานักวิญญาณ แม้มองเขาแค่แวบ เขาจับได้ ใจสับสน ตรวจน้ำฝึกพลังชั้นดี แน่ใจไม่มีปัญหา หยิบตั๋วเงิน และวัตถุดิบ50 ชิ้น ท่านอยู่นี่ เขากัดฟัน รักษาระยะยื่นให้ฟางเฉิง ฟางเฉิง เขาทำไมฉันจะกินเขาเหรอ ดีพรุ่งนี้มา เฉินเฉิงเก็บของในอกเดินจากไป ท่าน รอ เฉินซือหลินเรียก ท่าน ดื่มชาก่อนไป รุ่นน้องต้มชาวิญญาณให้ท่าน พูดจบ สาวใช้ถือชาวิญญาณสีเขียว ระวังยื่นมา หอมเข้ม ชาวิญญาณชั้นยอดเพิ่มพลัง มีราคาไร้ตลาด ตระกูลใหญ่เท่านั้นถึงใช้ได้ ฟางเฉิงอยากนั่งจิบ ขณะก้ม เฉินซือหลินหัน ฝังคริสตัลใสบางสองชิ้น เข้าตา หายใจลึก ตื่นเต้นหันมองท่าน เขาคาดหวังในใจ ท่านที่ใบ้เขา ถ้าไม่แก่เกินไปก็ดี อย่างน้อยเขาสบายใจ ถ้าสูงวัยปานกลางดีสุด รูปหน้าเขาไม่หวัง แค่ไม่น่าเกลียด เขาสบายใจขึ้น แต่เมื่อคริสตัลมองทะลุชุดหนา เผยโฉมฟางเฉิงเฉินซือหลินอึ้ง ใบหน้าชายหนุ่มเกินไป เข้าตา อายุไม่ห่างเขา คิ้วงาม หล่อ ท่าสง่า ออร่าสูงส่ง นี่นักวิญญาณท่านจริง ไม่ใช่นักวิญญาณต้องแก่เหรอ เฉินซือหลินไม่อยากเชื่อ ไม่ใช่ชายแก่ตัณหา เป็นอัจฉริยะ ผู้สูงศักดิ์แห่งสำนักชิงหยุน เจ้าสำนักต้องให้เกียรติสามส่วน เป็นนักวิญญาณชั้นสอง หมายถึงชายหนุ่มนี้กระทืบเท้า พื้นสำนักชิงหยุนต้องสั่น เธอเป็นอะไร ฟางเฉิงรู้สึกสายตาแปลกของเฉินซือหลิน ถาม เฉินซือหลินตื่น รีบ ไม่มีอะไรฟางเฉิงรู้สึกแปลก วางชาระวังฉันมีธุระ ไปก่อนมองเงาหลังเขาไป เฉินซือหลินมองนาน เจ้าของร้านเบาคุณหนูเห็นชัดไหม เฉินซือหลินพยักหน้าซับซ้อน เจ้าของร้านเบากว่าแล้วคุณ เฉินซือหลินกัดปากกุหลาบ แก้มแดง ถ้าต้องเสียสละเพื่อตระกูล ฉันพิจารณาได้ เจ้าของร้านถอนใจ สงสาร ดูเหมือนเฉินซือหลินตัดสินใจถวายตัวลำบากคุณหนูเพื่อตระกูลถูกชายแก่ทำลายคนใช้รายงานคุณหนูใหญ่คุณหนูหลิวยูเสวียมาเฉินซือหลินถึงตื่น ใส่ชุดรำไปต้อนรับเห็นหลิวยูเสวียในชุดเขียวอ่อนช้อยเหมือนหน้าร้อนตาสว่างบอกสาวนี้ยิ่งสวย เขากอดเอว จับคาง ล้อเลียนสาวน้อยไม่เจอนานยิ่งงามให้ข้าดูถูกแซวต่อหน้าคน หลิวยูเสวียหน้าแดงดาอายไหมเฉินซือหลินปล่อยปิดปากหัวเราะยูเสวียคบเขานานรู้เขาเห็นเขาดีใจบอกเขาดูอารมณ์ดีต้องเจอเรื่องดีเล่ามา เฉินซือหลินอยากคุยพาเขามาลานหลังเล่า2วันนี้หลิวยูเสวียหน้าซับซ้อนซือหลินเธอตัดสินใจแน่แล้วแม้เขาหนุ่มแต่ใบ้แบบนี้ เห็นได้ว่าใจไม่ดีตัณหาได้ตัวเธออาจไม่รับผิดชอบเฉินซือหลินคลายบอกลูกตระกูลใหญ่มีอิสรภาพที่ไหนได้ร่างกายของเธอมาอาจจะไม่ได้รับผิดชอบต่อเธอสักวันตระกูลให้แต่งกับคนไม่ชอบเป็นเครื่องมือเชื่อมสัมพันธ์ตอนนี้ถวายตัวให้นักวิญญาณชั้นสองยังสูงเกินหลิวยูเสวียนึกถึงตัวเองถูกบังคับแต่งแทนต่างกันเธอแต่งกับฟางเฉิงชายน่าเชื่อถือดีกว่าผู้ตัณหานี้สงสารจับมือเฉินซือหลินแค่แบบนี้อนาคตเธอแต่งยากเฉินซือหลินถอนใจถ้านักวิญญาณได้ตัวฉันรับผิดชอบตลอดไป ฉันยอมตามเขาเห็นเป็นสามีซื่อสัตย์ถ้าทิ้งฉันไม่เป็นไรไม่แต่งทั้งชีวิตแค่เขาไว้สัญญาเลี้ยงนักวิญญาณให้ตระกูลเฉินพอก็พอ หลิวยูเสวียสงสารเทียบตัวเองอนาคตเฉินซือหลินน่าสงสารเบาซือหลินขอโทษฉันช่วยไม่ได้เฉินซือหลินยิ้มไม่อยากคุยเรื่องนี้ อ้อคู่มั่นเธอล่ะไม่ให้พามาด้วยหลิวยูเสวียโกรธอย่าพูดถึงเขาบนถนนเขาบอกมาเยี่ยมครั้งแรกต้องซื้อของขวัญไปซื้อของแต่ไม่กลับนานถึงเวลานัดเธอฉันมาก่อนเฉินซือหลินไม่ชอบฟางเฉิงบอกไม่ตรงเวลาเป็นคนยังไงหลิวยูเสวียจนปัญญารู้ว่าเยี่ยมครั้งแรกฟางเฉิงยังช้าทิ้งความประทับใจไม่ดี เดี๋ยวขอเขาช่วยปากหนักคนใช้รายงานคุณหนูชายชื่อฟางเฉิงบอกเป็นคู่มั่นคุณหนูหลิวเฉินซือหลินไม่พอใจให้รอนอกหลิวยูเสวียโกรธแต่ทนเห็นฟางเฉิงถูกเย็นชาไม่ได้เบาซือหลินเขาเตรียมของขวัญ ถึงพลาดเวลา อย่าโทษเขาเห็นหลิวยูเสวียปกป้องเฉินซือหลินยิ่งโกรธบอกได้ให้เขาเข้าพอดีมีอะไรจะคุยเขาคิด หลิวยูเสวียถูกบังคับมั่นฟางเฉิงตอนนี้ดูเหมือนเต็มใจ ทำให้เขาร้อนใจจริงจังหยูเสวียฉันไม่ว่าเธอเรื่องใหญ่ชีวิตจะเล่นได้แม่เลี้ยงเห็นเธอเป็นหนาม ปฏิบัติไม่ดี เธอยิ่งต้องหาคุณชายตระกูลใหญ่แต่งถึงรักษาความสุขไปได้ทำไมโง่แต่งกับใบหลิวยูเสวียถูกด่าหน้าถอนใจเบาเรื่องนี้ซับซ้อนไม่ดีต่อเธอเฉินซือหลินเห็นโลกฟังออกทันทีโกรธเธอโง่ พ่อเธอ แม่เลี้ยงและน้อง เขาแค่ทำตัวแทนให้กับน้องสาวพ่อและน้องอาจไม่มีเจตนาอื่นแค่เพื่อเอสทีตระกูลหรือตัวเองแต่แม่เลี้ยงอยากกดเธอไว้กับใบทำลายชีวิตเธอใจร้ายสุดรู้เหตุผล เฉินซือหลินยิ่งไม่อนุญาตให้แต่งหลิวยูเสวียปวดหัวรู้ว่าพูดแล้วจะเป็นแบบนี้ซือหลินแม้การรวมกับเสี่ยวเฉิงเป็นอุบัติเหตุแต่เราอยู่ด้วยกันดีฉันรู้สึกถึงความจริงใจเขาเชื่อว่าเขาจะดีกับฉันเฉินซือหลินโกรธจิ้มหน้าผากเขาจริงใจมีประโยชน์อะไรฉันถามความจริงใจเขา และของมั่นพอได้ไหมหลิวยูเสวียนิ่งถ้าฟางเฉิงมีของมั่นเขาไม่ต้องขอเฉินซือหลินของมั่นหาไม่ได้จะให้ความสุขเธอได้ไงเฉินซือหลินมองหลิวยูเสวียสงสารยูเสวียเธอน่าสงสารความงามคุณงามเป็นหนึ่งเธอควรมีชีวิตดีแม้แต่สินสอดยังหาไม่ได้เขากำหมัดกัดฟันฉันไม่ให้เธอตกหลุมไฟเรื่องของมั่น300,000ฉันไม่ช่วยฉันไม่ให้เขาทำลายชีวิตเธอตัวร้ายนี้ฉันเป็นเองคนใช้รายงานคุณหนูคุณชายฟางมาเฉินซือหลินตาคมมาพอดีฉันจะให้เขาถอยหลิวยูเสวียร้อนใจขอร้องซือหลินอย่าทำแบบนี้เสี่ยวเฉิงพยายามในทางบูเริ่มดี อย่าทำร้ายศักดิ์ศรีเขาเห็นเขาปกป้องฟางเฉิงเฉินซือหลินยิ่งรู้สึกไม่รีบแยกเขาไม่มีโอกาสพยักหน้าวางใจฉันไม่ดูถูกเขาแค่อยากคุย เรื่องอนาคตเธอถ้าเขารับผิดชอบรู้ว่าควรเลือกยังไงเสียงฝีเท้ามั่นคงฟางเฉิงตามสาวใช้มาลานหลังที่มาแล้วครั้งนี้ยังไม่เข้าถูกสาวใช้ขวางลานหลังให้เฉพาะสตรีเข้าคุณชายรอคำสั่งคุณหนูฟางเฉิงแล้วเมื่อกี้ฉันเข้าได้ไง ฟางเฉิงคู่มั่นหลิวยูเสวียข้ามกำแพง เขาได้ยินเสียงคุ้น ของเฉินซือหลินท่าเข้มข้น ฟางเฉิงลูบจมูกทำไมสาวนี้สองหน้าเจอนักวิญญาณฉันว่านอนเปลี่ยนตัวตนดูใช่ฉันเองฟางเฉิงเขียนกระดาษโยนข้ามกำแพงเฉินซือหลินให้คนเก็บอ่านบอกฉันเพื่อนสนิทยูเสวียอยากถามคำถามตอบตามจริง หนึ่งเธอแต่งยูเสวียชอบจริงหรือเกาะตระกูลหลิวกินข้าวนิ่ม ข้าวนิ่มหลิวยูเสวียมองขอร้องฉันเพื่อนสนิทยูเสวียตอนนี้อยากถามเธอ2-3คำถามขอให้ตอบตามจริงหนึ่งเธอแต่งงานกับยูเสวียเพราะชอบเธอจริงหรืออยากประจบตระกูลหลิวหวังพึ่งเธอกินข้าวนิ่มข้าวนิ่มหลิวยูเสวียมองตาขอร้องขอเฉินซือหลินอย่าทำให้ฟางเฉิงลำบากฟางเฉิงตอนนี้ไม่มีเงินสักบาทอาศัยตระกูลหลิวเลี้ยงดูคนอื่นบอกเขากินข้าวนิ่มเขาโต้กลับไม่ได้เลยเฉินซือหลินตาคมรู้สึกคำถามแรกทำให้ฟางเฉิงอับอายได้ไม่นึกว่าตั๋วเงินใหม่หลายใบข้ามกำแพงมาเฉินซือหลินงงตกใจนิดหน่อยบนพื้นมีตั๋วเงิน5ใบใบละ10,000รวม50,000ตำลึงเหมือนที่ฉันให้ท่านนักวิญญาณจากเงินกงเดียวกันหลิวยูเสวียตกใจ เสี่ยวเฉิงเธอได้เงินมากมายจากไหน 50,000 ตำลึงเงินไม่ใช่ของที่ฟางเฉิงจะมีได้ฟางเฉิงแค่ยิ้มโยนกระดาษมาคุณหนูเฉินถามคำถามที่สองได้มี 50,000 ตำลึงเงินพอให้สองคนอยู่ดีคำว่ากินข้าวนิ่มหายไปเองเฉินซือหลินงงคนอยู่ใต้ชายคา10 ปีได้เงินมากมายจากไหนอยากให้ฟางเฉิงถอยไม่นึกว่าถูกฟางเฉิงโชว์กลับเขานิ่งถามต่อแม้มีเงินเก็บปกป้องหยูเสวียได้ไหมเมืองกูโจของเรายังสงบโลกนอกอ่อนแอกินแข็งโหดร้ายไร้เมตตาแน่ใจปกป้องเธอได้หลิวยูเสวียงามแบบนี้ไปไหนก็ถูกจ้องไม่มีพลังปกป้องเธอไม่ได้เฉินซือหลินรู้สึกฟางเฉิงไร้พลังไม่คู่ควรปกป้องเธอกลับฉุดเธอลงได้ยินฝั่งนิ่งเฉินซือหลินคิดว่าเจอจุดเจ็บพูดหนักถ้าชอบหลิวยูเสวียจริงปล่อยมือเธอเธอปกป้องเธอไม่ได้ยังไม่ทันจบกำแพงขวางแตกโครมถูกเจาะตรงกลางรูใหญ่เผยร่างครึ่งล่างฟางเฉิงเฉินซือหลินรู้ระดับฟางเฉิงทันทีตกใจฝึกพลังชั้น7ระดับนี้อายุเท่านี้ในเมืองกูโจถือเป็นยอดฝีมือชั้นหนึ่งเขากระพริบตาแรงไม่อยากเชื่อถามหลิวยูเสวียไม่ใช่บอกเขาไร้รากวิญญาณหลิวยูเสวียยิ้มขมบางทีเขาฝึกเงียบมานานเราไม่รู้เท่านั้นเฉินซือหลินอึ้งที่โกรธคือฟางเฉิงโยนกระดาษท้ามีอะไรถามอีกไหมเฉินซือหลินกัดฟันหมอนี่หยิ่งผยองมีพลังหน่อยแล้วไงให้อะไรอยู่เสวียได้แต่งตระกูลใหญ่ได้ทรัพยากรไม่สิ้นได้วิชาฝึกมากมายเธอมีไหมเขาแน่ใจว่านี่คือจุดตายของฟางเฉิงคนไร้แบ็คฟางเฉิงมีเงินนิดพลังหน่อยแต่ทรัพยากรและวิชาดีเป็นแก่นของตระกูลใหญ่สิ่งนี้เด็กจนไม่มีทางมีฝั่งนิ่งนานเสียงฉีกอะไรดังเบาเขาคิดฟางเฉิงโกรธทำลายของระบายรู้สึกผิดถ้าไม่จำเป็นเขาไม่อยากทำร้ายใครเสียงนุ่มลงจริงจัง ฟางเฉิงฉันไม่ได้ตั้งใจแกล้งแค่อยู่เสวียลำบากฉันหวังเธอปล่อยมือให้เธอแต่งกับคนที่ควรถ้าเธอยอมยกเลิกมั่นฉันให้น้ำฝึกพลังชั้นดีเป็นค่าชดเชยได้ไหมแต่ฝั่งยังเงียบนานกว่าจะมีห่อเล็กโยนมาเฉินซือหลินงงให้สาวใช้เก็บเปิดต่อหน้าหลิวยูเสวีย5 ขวดน้ำฝึกพลังชั้นดีเข้าตา น้ำฝึกพลังชั้นดีเธอได้จากไหนเฉินซือหลินตกใจน้ำฝึกพลังชั้นดีขายเฉพาะตระกูลเฉินจำกัดคนละขวดไม่มีใครซื้อ5 ขวดพร้อมกันได้หรือเขาจ้างคนแย่งซื้อหมอนี่มีเงินจริงเฉินซือหลินยอมรับดูถูกความรวยฟางเฉิงแต่5 ขวดไม่เท่าไหร่เฉินซือหลินบอกตอนนั้นเขาเห็นก้นห่อมีหนังสือวิชาฉีกปกขาดเมื่อกี้ฉีกนี่เฉินซือหลินงงหยิบบอกไม่บอกว่านี่วิชาแต่เปิดหน้าแรก ลุกพรวดจากเก้าอี้ตาตื่นเต็มไปด้วยความตกใจวิชาหัวใจชั้นสูงระดับหวงเขาสูดหายใจเย็นไม่อยากเชื่อตระกูลใหญ่สุดในเมืองกูโจวิชาดีสุดที่ฝึกได้แค่ระดับหวงชั้นกลางฟางเฉิงให้หลิวยูเสวียวิชาหัวใจชั้นสูงระดับหวงทรัพยากรชั้นยอดที่ตระกูลใหญ่ให้ไม่ได้กระดาษฟางเฉิงโยนมามีอะไรถามอีกไหม อยากให้ฟางเฉิงถอยเฉินซือหลินกลับถูกฟางเฉิงสอนหนักในฐานะคุณหนูใหญ่เฉินซือหลินเคยเจอแบบนี้เมื่อไหร่เขากัดฟันหยิบดาบอบนโต๊ะตะโกนมาให้ฉันฉันจะดูต่อหน้าฉันเธอยังหยิ่งได้ไหมหลิวยูเสวียคำดึงแขนเสื้อเฉินซือหลินซือหลินพอเถอะบอกจะคุยไม่กี่คำทำไมลงมือเล่นไม่ไหวแล้วเฉินซือหลินโกรธอย่าห้ามวันนี้ฉันต้องสั่งสอนเขาสายตาดุจ้องร่างชุดเขียวสง่าค่อยๆข้ามประตูจันใบหน้าฟางเฉิงสะท้อนในตาแค่แวบเฉินซือหลินเหมือนถูกฟ้าผ่ายืนนิ่ง ฉันเห็นใครนักวิญญาณท่านเฉินซือหลินสมองว่างรู้สึกโลกกลับตาลปัตรฟางเฉิงใบชื่อเสียทั่วเมืองกูโจเหมือนนักวิญญาณชั้นสองยังไงไม่เขาคือคนเดียวกันคู่มั่นเพื่อนสนิทฉันคือท่านนักวิญญาณลึกลับที่เขาจะถวายตัวท่าน นานถึงถูกหลิวยูเสวียปลุกซือหลินอย่าโกรธเสี่ยวเฉิงดูเธอทำให้ซือหลินโกรธแค่ไหนขอโทษเขาเฉินซือหลินตื่นใจสูดหายใจเย็นเขากล้าให้ท่านนักวิญญาณชั้นสองขอโทษได้ไงรีบทิ้งดาบโบกมือไม่ฉันหุนหันฉันล่วงเกินคุณชายฟางเขารู้หลิวยูเสวียยังไม่รู้ตัวจริงฟางเฉิงฟางเฉิงตั้งใจปิดเขาเผยไม่ได้เปลี่ยนปากคุณชายฟางนั่งเขากระอักกระอ่วนเชิญฟางเฉิงนั่งรินชาให้ด้วยตัวเอง ถือสองมือให้คุณชายฟางดื่มชาฟางเฉิงรู้สึกแปลกเมื่อกี้ดุเจอตัวจริงเปลี่ยนคนหลิวยูเสวียหน้างงไม่ใช่ตะโกนจะสั่งสอนฟางเฉิงเจอตัวจริงทำไมสุภาพหรือให้หน้าเธอไม่ถือโทษฟางเฉิงคิดแล้วยิ้มดีใจเสี่ยวเฉิงซือหลินเพื่อนสนิทฉันเมื่อกี้แค่ทดสอบเธออย่าใส่ใจฟางเฉิงพยักเขียนเข้าใจเฉินซือหลินเหงื่อตกนึกถึงพฤติกรรมเมื่อกี้ใจสั่นเขาขัดขวางผู้พึ่งใหญ่ตระกูลเฉินยังชักดาบใส่ยิ่งคิดยิ่งนั่งไม่ติดหน้าตื่นเสียงนุ่มคุณชายฟางได้ยินหยูเสวียบอกแม่เลี้ยงตระกูลหลิวขัดขวางของมั่นฉันกับหยูเสวียเพื่อนมานานดูเฉยไม่ได้เดี๋ยวฉันให้คนหา300,000ตำลึงเงินหวังช่วยคุณชายฟางเขาจะไถ่โทษหลิวยูเสวียง เมื่อกี้เฉินซือหลินไม่พูดแบบนี้บอกแน่ว่าจะไม่ช่วยและจะแยกเขาผลฟางเฉิงยังไม่ขอเขาจะช่วยเองที่แปลกต่อมา3คนอยู่ด้วยกันเฉินซือหลินทิ้งเธอเอาใจฟางเฉิงขนมให้ฟางเฉิงก่อนเที่ยวสวนตระกูลเฉินอธิบายให้ฟางเฉิงเล่าประวัติตระกูลเฉินให้ฟางเฉิงเผยความลับที่เธอไม่รู้เฉินซือหลินคบเธอนานไม่เคยตื่นเต้นกับเธอแบบนี้ขากลับหลิวยูเสวียในรถม้าซึมเธอเป็นอะไรฟางเฉิงแตะของขวัญจากเฉินซือหลินส่งมาเยอะแยะเห็นหลิวยูเสวียหน้าไม่ดีถามงงหลิวยูเสวียมองฟางเฉิงอยากพูดแต่หยุดทนไม่ได้บอกเปรี้ยวเฉินซือหลินเหมือนชอบเธอฟางเฉิงตาโต้อย่าพูดมั่วหลิวยูเสวียใจขมบอกฉันไม่เคยเห็นเขาสนใจชายคนไหนตอนแรกเขาดูเธอ เจอตัวจริงเปลี่ยนคนนี่ไม่ใช่รักแรกพบคืออะไรพูดไปตาแดง เธอไม่เคยฝันเรื่องเพื่อนสนิทแย่งชายจะเกิดกับเธอใจดีอย่างเธอไม่โทษเฉินซือลินกลับขมเสี่ยวเฉิงถ้าเธอรู้สึกเฉินซือลินดีเลือกเขาฉันไม่โทษเธอตาเธอมีความน้อยใจเรื่องฐานะตัวตนเรื่องแบกพลังเฉินซือลินเหนือกว่าเธอมากฟางเฉิงแต่งเขาได้ประโยชน์มากไม่ต้องเจอปัญหาที่ตระกูลหลิวเห็นเธอเกือบร้องฟางเฉิงถึงรู้เธอเสียใจจริงรีบกอดเธอโง่ เฉินซือหลินคิดยังไงกับฉันไม่พูดถึงแต่ใจฉันต่อเธอต้องพูดไหมตอนฉันลำบากสุดเธอช่วยฉันบุญคุณนี้ฉันตอบแทนทั้งชีวิตได้ยินคำจริงใจฟางเฉิงหลิวยูเสวียดีขึ้นน้ำฝึกพลังชั้นดีที่ให้เธอใช้ลับฮ่าฮ่าอย่าประหยัดฉันมีเยอะอีกอย่างวิชาหัวใจชั้นสูงระดับหวงฝึกเร็วฮ่าฮ่าฟางเฉิงกำชับเธอคิดจะให้น้ำฝึกพลังชั้นยอดแต่กลัวเธอถามถึงต้นต่อเผยตัวตนนักวิญญาณเลยให้ใช้ชั้นดีไปก่อนหลิวยูเสวียยิ้มขึ้นฉันจะพยายามมีน้ำฝึกพลังชั้นดีและวิชาหัวใจชั้นสูงเธอมั่นใจเพิ่มพลังเร็วแม้ตามเฉินซือหลินไม่ทันแต่ลดช่องว่างได้สบอกฟางเฉิงเธอรู้สึกปลอดภัยซือหลินสัญญาช่วยหาของมั่นคราวนี้ไม่ต้องกังวลแต่กลับถึงตระกูลหลิวเห็นรถม้าฟุ่มเฟือยหลายคันจอดหน้าประตูตระกูลหลิวเข้าไปดูกล่องติดกระดาษแดงเรียงจากประตูถึงห้องโถงเห็นหลิวยูเสวียกลับหวังอิงเฟิงยิ้มบานยูเสวียรีบมาเจอคุณชายจูเธอยังจำเขาได้หลิวยูเสวียงเดินเข้าห้องโถงเห็นชายนั่งเสมอหลิวเจิ้งเหยียนพ่อเธอคุณชายฟุ่มเฟือยสูง8 ชือหล่อตาคมพลังถึงขั้นสร้างฐานแต่อายุมากกว่าหลิวยูเสวีย30 กว่าเจอครั้งแรกหลิวยูเสวียจำได้เรียกชื่อด้วยความขัดฟางเฉิงเดินเข้ามาขมวดคิ้วทำไมเป็นเขา5 ปีก่อนจูเจี้ยนเซิงตรวจพบรากวิญญาณ4 ชั้นญาติในสำนักชิงหยุนหาทางดึงเขาเข้าสำนักปีนั้นแค่ฝึกพลังชั้น3ตอนนี้ผ่านการฝึกจากสำนักชิงหยุนเป็นยอดฝีมือขั้นสร้างฐานฟางเฉิงจำได้ดีเขาล่อหลิวยูเสวียไปวัดร้างพยายามข่มเหงพ่อฟางเฉิงช่วยไล่จูเจี้ยนเซิงไปนี่คือเหตุผลที่พ่อฟางเฉิงตายหลิวยูเสวียดูแลฟางเฉิงหลิวยูเสวียมองกล่องแดงเต็มพื้นรู้สึกไม่ดีพอนี่อะไรหลิวเจิ้งเหยียนถอนใจคุณชายจูกลับจากสำนักชิงหยุนมาพักรู้ว่าเธอยังไม่แต่งเลยมาสู่ขอหลิวยูเสวียค้านฉันมีคู่มั่นแล้วคุณชายจูเอากลับไปหวังอิงเฟิงบอกคู่มั่นเธอหมายถึงฟางเฉิงเขาให้ของมั่นหรือยังถึงให้ได้เท่าคุณชายจูไหมรู้ไหมของมั่นนี่เท่าไหร่500,000 ตำลึงเงินเต็มฟางเฉิงให้ได้ไหมทุกคนมองฟางเฉิงบางคนสงสารฟางเฉิงน่าสงสารคลื่นยังไม่จบคลื่นใหม่มาจูเจี้ยนเซิงมองท้าทายฟางเฉิงปีนั้นถ้าไม่ใช่พ่อลูกเขาฉันทำให้หลิวยูเสวียเป็นของฉันไปแล้วแต่มาวันนี้ไม่สาย500,000 ตำลึงของมั่นพอให้ฟางเฉิงมองเมียตัวเองถูกแย่งหลิวยูเสวียร้อนใจ เฉินซือหลินสัญญาให้300,000เป็นของมั่นตอนนี้500,000เฉินซือหลินหาไม่ทันแน่ตอนนั้นฟางเฉิงเขียนไม่เกรงอยู่ในสำนักชิงหยุน5 ปีได้แค่500,000ของมั่นคนตระกูลหลิวมองหน้ากันลู่เจิงเย้ยมีแต่ฟางเฉิงเธอลืมหรือตอนนี้เธอยังอยู่ใต้ชายคาคนอื่นหวังอิงเฟิงดูถูก ถ้าหูไม่ดีฉันพูดซ้ำได้นี่500,000ตำลึงของมั่น500,000ไม่ใช่5ตำลึงคนไม่มีเงิน5ตำลึงคู่ควรพูดใหญ่จูเจี้ยนเซิงกลางพัดเบายิ้มป้าสวีพี่ลู่อดทนฟางเฉิงหน่อยคู่มั่นถูกแย่ง ใจเจ็บพูดอะไรเกินไปปกติแล้วเปลี่ยนน้ำเสียงเย้ยแต่ฟางเฉิงฉันไม่พูดไม่ได้คนต้องรู้ตัวส่องกระจกดูเธอคู่ควรอยู่เสวียไหมของมั่นยังให้ไม่ได้ฝันจะแต่งห้องโถงหัวเราะลั่นหลิวยูเสวียกำหมัดจะพูดหลิวยูหยานข้างๆถอนใจพี่อย่าโง่อีกผู้หญิงพูดปกป้องหมื่นคำสู้ผู้ชายยืนหยัดครั้งเดียวไม่ได้ฟางเฉิงไม่คู่ควรเธอจูเจี้ยนเซิงพัดยิ่งพยองหัวเราะดูถูกหันไปหาหวังอิงเฟิงและหลิวเจิ้งเหยียนลุงป้าคิดยังไงถ้าตกลงรับของมั่นกำหนดวันแต่งหวังอิงเฟิงยินดีหลิวเจิ้งเหยียนขมวดคิ้วไม่ว่ายังไงจูเจี้ยนเซิงเกือบข่มเหงหลิวยูเสวียนิสัยเลวเห็นชัดลูกสาวแต่งกับเขาจะมีความสุขได้ไงสู้แต่งกับฟางเฉิงไม่ได้อย่างน้อยฟางเฉิง10 ปีที่ดูมานิสัยดีเป็นสุภาพบุรุษผู้สิหวังอิงเฟิงเร่งไม่พอใจหลิวเจิ้งเหยียนถอนใจเงียบนี่คือที่เขาลังเลตระกูลหลิวต้องพึ่งบ้านแม่หวังอิงเฟิงบางเรื่องต้องเคารพความเห็นเขาเลยตัดสินใจไม่ได้นานฟางเฉิงไม่รีบร้อนหยิบตั๋วเงินหนาวางหน้าจูเจี้ยนเซิง ทุกคนจ้องรวมหลิวยูเสวียตกใจตั๋วเงินหลิวเจิ้งเหยียนงงเดินไปนับต่อหน้าจูเจี้ยนเซิงร้อง510,000ตำลึงอะไรหวังอิงเฟิงไม่อยากเชื่อแย่งมาไม่ใช่ของปลอม500,000รายได้3 ปีตระกูลหลิวยังไม่ถึงฟางเฉิงคนอยู่ใต้ชายคาได้ตั๋วเงินมากมายจากไหนตรวจละเอียดเป็นตั๋วเงินจากเงินกงใหญ่สุดเมืองกูโจของจริงหลิวยูหยานข้างๆมองไม่อยากเชื่อ510,000ตำลึงหรือเขาได้ตั๋วเงินมากขนาดนี้เจอสายตาตกใจคู่ฟางเฉิงเขียนกระดาษอย่างเป็นระเบียบวางหน้าจูเจี้ยนเซิง5 ปีในสำนักชิงหยุนฉันยังสู้ฉันไม่ได้1 510,000 1 500,000เนื้อชัดเจนตบหน้าด้วยการดูถูกจูเจี้ยนเซิงหน้าซีดตบโต๊ะตะโกนฟางเฉิงเธอหมายความว่ายังไงฟางเฉิงยิ้มมุมปากเขียนเร็วความหมายฉันไม่ชัดเหรอเธอคู่ควรแย่งฉันยูเสวียพูดออกมาหลิวยูเสวียที่อัดอั้นแก้มแดงมองฟางเฉิงตาเป็นประกายหลิวยูหยานเริ่มอิจฉามี510,000ตำลึงกับยอมให้เป็นของมั่นต่างกัน